สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม My Love JJ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ My Love JJ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ในประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ก็ทักทายสวัสดีนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ทุกๆที่แหละค่ะนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่อง My Love JJ 598 Channel แล้วก็มาดูคลิปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันก็ขอบคุณมากๆแล้วกันค่ะ <laughs> นะคะ ขอบคุณน้ำใจจริงๆเนาะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงที่เข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูคุณปุ้ยพีกับคุณแสงมานะคะ วันนี้ก็ได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกับ FC ของคุณปุ้ยพีนะคะ ที่พูดตอบโต้กันเนาะนะคะ แต่ My Love JJ ก็กำลังทานข้าวอยู่เนาะ ทำกับข้าวทานข้าว ก็เลยไม่ได้คอมเมนต์ไปพูดคุยนะคะ แต่ก็กดไลค์แล้วก็ดูจนจบคลิปนั่นแหละค่ะเนาะนะคะ แต่ช่วงจะจบนี้ก็ไปทำอาหารอยู่ก็เลยไม่ได้กดหัวใจอะไรให้นะคะ กลับมาเอาไปลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าออกไปทำอาหารอยู่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอช่องไหนก็ดูช่องนั้นให้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนละค่ะเนาะนะคะ อันนี้ก็คือจะมานะคะ พูดถึงนะคะในสิ่งที่คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันนี่แหละเนาะ กับการที่ว่าเราติดยูทูบเบอร์กัน ติด TikTok กัน ติดเฟซกันใช่ไหมคะทุกคน คือสมัยนี้เนี่ย เทคโนโลยีมันล้ำหน้าไปเยอะนะคะ ทุกคนมีมือถืออยู่ในมือ ขนาดครอบครัวเดียวกันนะคะ อย่าง My Love JJ ก็เหมือนกันนะคะ ครอบครัวเดียวกันนี่แหละค่ะ ต่างคนต่างนั่งก้มหน้าดูคอมของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างนั่งคนละมุมกันเลยแหละค่ะ <laughs> ก็คือต่างคนต่างดูของตัวเองนะคะ ก็ไม่รู้จะทำไง เพราะเรา มันเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ว่าส่วนหนึ่งเราก็ไปทำงานแหละค่ะ พอไปทำงานเสร็จเราก็มาทำกับข้าว ก็นี่แหละค่ะ เปิดคอม พอมาถึงบ้านปุ๊บต้องเปิดคอมฟังก่อน <laughs> ฟังข่าวสาร ฟัง YouTube ฟังข่าวสารทั่วโลกนะคะ ฟังข่าวสารในประเทศเรานะคะ แล้วก็ฟังข่าวสารลุงป้านี่แหละค่ะ แล้วก็ YouTube สายลุงป้านี่แหละค่ะเนาะ ก็ทำกับข้าวไปด้วย ก็นั่งฟังไปด้วย มากินข้าวก็นั่งฟังไปอย่างเงี้ยค่ะ คือต่างคนต่างมีมือถือ ต่างมีคอมเป็นของตัวเองเงี้ย มันก็เข้าได้ทุกโซเชียลนั่นแหละค่ะ ทุกเพจ เขาเรียกอะไร ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube เขาถึงบอกว่านะคะ คนเราสมัยนี้นะคะ ถึงไม่ได้มีเพื่อนอยู่ข้างกาย แต่เราก็ไม่เหงาใช่ไหมคะ เราสามารถทักทายเพื่อนๆได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่อง TikTok ในช่อง YouTube ในช่อง Facebook นะคะ ก็คือเราสื่อสารกันได้ แล้วก็มีเห็นหน้า ถึงไม่ได้เห็นหน้าพูดคุยตัวต่อตัว แต่เราก็เห็นหน้าในสิ่งที่ทุกคนนำเสนอออกหน้าสื่อนี้แหละค่ะ แล้วก็นำเสนอออกทาง YouTube นี่แหละค่ะเนาะ เราก็ติดตามแล้วก็เข้าดูกันทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ก็คือเราสามารถพูดคุยได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็อย่างว่าแหละเนาะ พอเราอยู่แต่หน้าคอมมากๆ บางทีเราไม่มีเวลาให้ครอบครัวเนาะนะคะ อันนี้ก็มันก็ต้องยอมรับกันนะเนาะ แต่ก็อย่างว่านะคะ คือครอบครัวก็คือสำคัญกับชีวิตเรานั่นแหละค่ะ คือทุกคนนะคะ มันมีปัญหากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเล็กด้านน้อยนะคะ มีปัญหากันทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่เราต้องหนักแน่นนะคะ หนักแน่น บางทีเขาพูดอะไรมา เราไม่ต้องไปใส่ใจฟังก็ได้ค่ะ เออออไปเขา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มายเลิฟเจเจทำงั้นแหละ เวลาแฟนเราบ่นอะไรเรามานะ บางทีเราก็บอก เออเออเออ พอเออไปก็ต่างคนต่างไปก็เงียบ แต่ถ้าอะไรพูดที่มันซ้ำๆซากๆ มายเลิฟเจเจก็ขึ้นเสียงเถียงเหมือนกันนะคะ จะให้เขาว่าเราอยู่ฝ่ายเดียว มายเลิฟเจเจก็คงไม่ได้อะ ก็มีตอบโต้กันบ้าง แต่อย่างว่ามันลิ้นกับฟันนะคะ เมื่อเรารู้นิสัยใจคอกันแล้วว่าเราเป็นอย่างนี้ มันก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ คือเราทะเลาะวันนี้เราก็เคลียร์กันนะคะ ก็อย่าปล่อยให้มันเนิ่นนาน ก็เหมือนที่ มายเลิฟเจเจบอกนั่นแหละ ขนาด มายเลิฟเจเจเนี่ย ต้นปีใหม่สงกรานต์ไทยด้วยซ้ำนะ ปีใหม่ไทยด้วยซ้ำนะ มีปัญหากับแฟนนะคะ แต่เราก็มาหันหน้าคุยกัน ก็คุยกันให้เสร็จนะคะ คือถ้าเรา เขาเรียกอะไร ปล่อยเวลามันเนิ่นนาน ความห่างเหินมันก็จะเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ เราพูดคุยกัน เราก็ได้ปรับความเข้าใจกันเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไม่ต้องไปท้อถอยนะคะ บางทีคนเราเนาะ ครอบครัวนะคะ มันลิ้นกับฟัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลูกของเรานะคะ ลูกของเราคือสำคัญที่สุดนะคะ เพราะเวลาเราอยู่กับแฟนอย่างนี้เนาะ เมื่อเราเลิกลา แฟนก็คือคนอื่น เราก็คือคนอื่น อย่างที่ มายเลิฟเจเจพูดเสมอแหละ แต่ถ้าเราปรับความเข้าใจกันเพื่อจะเดินหน้าไปด้วยกัน มันก็ต้องปรับความเข้าใจ ถ้ามันปรับความเข้าใจไม่ได้ เราก็แค่ปล่อยวาง ก็เดินห่างต่างคนต่างไปนะคะ คือเราต้องทำใจเราให้ได้ก่อน แต่สิ่งสำคัญคือลูกของเรานั่นแหละค่ะเนาะ ลูกของเราคือเราต้องให้ความสำคัญกับลูกของเรามากที่สุดนะคะ เพราะยังไงลูกเรามันทิ้ง เราทิ้งลูกของเราไม่ได้อยู่แล้วนะคะ กว่าจะอุ้มท้องมา กว่าจะคลอด กว่าจะเลี้ยงจนโตเนี่ย เรามีความรักความผูกพันกับลูกมากอยู่แล้วนะคะ ก็คือเวลาเรามีอะไรเราก็ห่วงความรู้สึกลูกนะคะ ถึงจะจริงอยู่ว่า เราคือครอบครัว ถ้าหมดใจรักหรืออะไรแล้วต่างคนต่างไปมันก็ดีไปอย่าง แต่เราอายุเยอะแล้วก็คง <laughs> ถือศีลกินเจไปแล้วล่ะค่ะ <laughs> คงไม่คิดจะเอาอะไรอีกแล้วล่ะเนาะอายุป่านนี้แล้วนะคะ ก็ปล่อยวางทำใจค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งนะถ้าเราพร้อมที่จะปรับความเข้าใจก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็ครอบครัวเนาะนะคะ คือเชื่อว่าคนไทยเราเน่ะไม่อยากจะมีไปหลายๆคนหรอกค่ะเนาะก็อยากมีหนึ่งเดียว เป็นครอบครัวพร้อมพ่อแม่ลูกนี่แหละค่ะคงไม่มีใครที่อยากไปมีหลายๆคนหรอกค่ะเพราะเราไม่รู้ไงว่าเมื่อเราไปหาคนใหม่แล้วเนี่ย คนนั้นจะดีเท่าคนเก่าของเราที่เป็นพ่อของลูกเราหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เพราะอนาคตมันไม่แน่ เรามองเห็นเขาตอนนี้อาจจะดี เขาทำดีกับเราทุกอย่าง แต่วันไปอยู่ด้วยกันจริง ๆ เขาจะดีเท่ากับแฟนเก่าเราหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะคะ ก็ถ้าเราปรับความเข้าใจกันได้ พร้อมที่จะไปต่อก็ปรับความเข้าใจกันค่ะ แต่เพื่อวันหนึ่งมันไม่ใช่ของของเรา มันไม่ใช่คู่ของเรานะคะ ต่อให้อายุ 70-80 ก็เลิกลากันค่ะทุกคน นั่นคือมันหมด เขาเรียกอะไร หมดการที่จะเป็นคู่ครองกันนะคะ แก่ก็ยังเลิกกันมีให้เห็นเยอะแยะนะคะ แต่เมื่อมันเป็นคู่ครองของเรานะคะ ทะเลาะกันยังไงนะคะ บางคนนะคะ ทะเลาะกันจนได้เลือดก็มี แต่ก็อยู่ด้วยกันยันแก่เฒ่าจนตายจากกันก็มีเขาเรียกว่าคู่ครอง คู่เวรคู่กรรมนั่นแหละค่ะ คู่บุญคู่บารมีก็จะไม่ค่อยทะเลาะกันก็จะส่งเสริมพูดกันแต่ด้านดี มีความรักความห่วงใยให้กันตลอดนะคะ แต่เราก็มีทั้งคู่เวรคู่กรรม คู่บุญคู่บารมีนั่นแหละค่ะ ก็ต้องทำใจนะคะ คือยอมรับตัวตนของเราให้ได้ก่อนเนาะนะคะ แล้วยอมรับตัวตนของสามีของเราให้ได้ก่อน เมื่อเขาเป็นแบบนี้เราเป็นแบบนี้เราก็คุยกันนะคะว่าเราเป็นแบบนี้นะ มีอะไรก็คือ 50-50 นะคะ เราก็จากเล่นเยอะก็ถอยลงหน่อย หรือว่าถ้าก็อย่างว่าเนาะมันครอบครัวใครครอบครัวมันนะแต่เชื่อว่าสามีดีกับเราทุกคนนั่นแหละค่ะ อยู่ที่ว่าจะดีมากดีน้อยเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่นะคะ คนคนนั้นจะได้เจอนั่นแหละค่ะเนาะคลิปนี้ก็เลยมาเป็นกำลังใจ เพราะว่าเข้าไปดูช่องแล้วก็เห็นพูดคุยกันเรื่องนี้เนาะนะคะ คือกำลังใจให้ทุกคนแหละค่ะ ไม่มีใครดี 100% ค่ะ ไม่มีใครเลว 100% คนคนเดียวมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวตนของเรานั่นแหละค่ะ มีทั้งอดีตนะคะ อดีตทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนั่นแหละค่ะ ก็เอามาปรับปรุงและใช้ในชีวิตประจำวันเราละกัน อะไรที่มันไม่ดีเราก็ปรับปรุงเอาแค่นั้นละค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ บางคนที่มาอยู่ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย ได้สามี ได้แฟนฝรั่งเนี่ยแหละค่ะ บางคนมาก็ตกอับก็มีเยอะแยะนะคะ โดนห้ามสารพัดโดนทำร้าย โดนฝรั่งก็เหมือนคนไทยเรานะคะ ขนาดเมียฝรั่งด้วยกันเขายังตีกันจนหูหน้าบวมหน้าเบือมมายเลิฟเจเจเห็นมาหมดแล้วค่ะ คือตีจนเดินออกมาเดินถนนน่ะ ตาสองข้างที่เราก็ไม่อยากพูดถึงเนาะพูดแล้วก็เราเห็นแล้วก็อดไม่ได้เนาะนะคะ ก็คือ เขาตีกันน่ะหน้าตาบวม ตาเป็นลูกแพนด้าสองข้างเลยอะ่ะ มันก็เหมือนคนไทยเรานะคะ ความเป็นคนน่ะ มันไม่มีใครดี100%หรอกค่ะนะคะ มันไม่มีใครเลว100%หรอกค่ะ นอกจากคนคนนั้นนะคะ ที่ไม่มีความคิดเลย คิดแต่ด้านเลวๆนั่นแหละ ถึงจะเลวได้ตลอดนะคะ แต่เมื่อเราเป็นนะคะ คนเรามีความคิดแล้ว เราก็คิดแต่ด้านดีอะไรที่มันดีเราก็เอาเข้าหาตัวก็แล้วกันเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในคลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้แหละค่ะ คือออกมาให้กำลังใจค่ะ อย่าคิดเยอะค่ะ วันนี้เราอาจจะรู้สึกท้อใจ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกหดหู่ใจ มีปัญหากับครอบครัว พอเราสงบสติอารมณ์ได้พูดคุยกัน เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นค่ะนะคะ มันก็ดีขึ้นเองนะคะ ก็หนักแน่นไว้ค่ะ คิดถึงลูกเราไว้เยอะๆนะคะ คิดถึงครอบครัวนะคะ ครอบครัว เพราะว่าเขาเรียกอะไร เพื่อนก็ช่วยเราไม่ได้เหมือนตัวเราช่วยเราเองและก็ครอบครัวของเรานั่นแหละค่ะเนาะต่อให้เรามีเพื่อนดีแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเรากับครอบครัวไปกันไม่ได้เนี่ยนะคะ เพื่อนก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ มันก็คืออยู่ที่ตัวเราจะช่วยตัวเรายังไงกับครอบครัวของเราเนาะนะคะ เพื่อนคือเพื่อนเราคุยปลอบใจทักทายเป็นมิตรที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน นั่นคือสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนที่จะมาช่วยเหลือเราในเรื่องครอบครัวมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะแล้วถ้าเราเป็นเพื่อนเจอเพื่อนแบบนั้น แล้วเราไปให้คำแนะนำกับเพื่อนแบบนั้น บางที เออ ไหนๆไม่ดีเลิกมาเหอะ แต่วันที่เขาดีกันเราน่ะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเขา อันนี้ก็คือให้กำลังใจเขาสองคนได้ปรับความเข้าใจกัน บอกเขาแค่ว่าถ้าเราจะเป็นเนื้อคู่กัน ยังไงก็ยังคงเป็นเนื้อคู่กัน ไม่มีทางที่จะล้างลากันได้ แต่เมื่อวันใดวันหนึ่งที่เราล้างลากันไป คิดเสียว่านั่นคือเขาไม่ใช่คู่ครองของเรา คิดแค่นี้ละค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พูดยาวเลยเนาะกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สู้ชีวิตค่ะ ไม่มีอะไรเข้ามาดี100%ไม่มีอะไรเลว100%เข้าหาชีวิตเราค่ะ มีทั้งด้านดีและด้านลบมีขึ้นมีลงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้าเนาะนะคะ ช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดลุงป้าโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจส่งถึงลุงป้าแล้วค่ะหากใครมีกำลังมีเงินก็ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของมนโอมโฮมซับนี่แหละค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ